ในคลิปนี้ผมจะมาแชร์เคล็ดลับที่ช่วยให้ผมทำเงินหลักแสนจากสมุดระบายสีหนึ่งเล่มบน Amazon KDP กันนะครับ โดยเริ่มจากเคล็ดลับข้อแรกก็คือการค้นหา niche หรือตลาดที่มีคู่แข่งไม่เยอะมาก และมีความต้องการซื้อพอสมควร คำแนะนำของผมก็คืออย่าทำอะไรที่มันกว้างเกินไปครับ เช่น ระบายสีภาพวิว หรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็น Landscape Coloring Book เนี่ยครับ เห็นไหมว่า Search Result ตั้ง หมื่น อะไรแบบนี้คือคู่แข่งมันเยอะมันกว้างเกินไป ให้เราลองทำการ niche down ลงมานะครับ หรือก็คือทำให้มันเจาะจงมากขึ้น เช่น landscape เนี่ยก็คือภาพวิวเนาะ ภาพวิวมันก็จะมีหลากหลายที่ เช่นแบบอ่ะผมลอง search ว่า river landscape นะครับ river landscape เนี่ยปึ๊บเราลองดูว่ามันมีไหมนะครับ จะเหลือแค่พัน result เองจากเมื่อกี้ตั้งตั้งหมื่น result มันอาจจะไม่มี suggestion เนาะ แต่เรามาลองมาดูก่อนว่ามันมีคนทำไหม ดูนะครับ อ่า ก็มี river and waterfall อ่า landscape bloom stunning landscape outdoor landscape นะครับ อย่าง river เนี่ยก็ไม่ค่อยมีคนทำเท่าไหร่ คือเขาเรียกว่าไงล่ะ มันไม่ค่อยมี rank แต่เมื่อกี้เราเห็นแล้วนะครับว่ามันมีที่น่าสนใจก็คือ landscape bloom เดี๋ยวเราลองมา search ดู landscape bloom กัน อ่า bloom นะครับ อ่า มีนะครับ landscape bloom coloring book โอ้ ก็ result ก็ยังอยู่แค่หลักพันนะครับ จะเห็นได้ว่ามีเล่มนี้นะครับ เป็น best seller เลย rank แค่ แปดพัน เอง แล้วก็เล่มอื่นๆก็มีครับ ก็มีคนทำนะครับ ก็มีคนทำเนี่ยครับ คือเป็นการทำ niche down ก็คือทำให้มันแคบลงมา เพื่อเราจะได้หาช่องว่างเข้าไปแข่งกับเขาได้ ข้อ สอง ก็คือทำให้แตกต่าง ผมก็จะขอยกตัวอย่าง Landscape Coloring Book เหมือนกันนะครับ เอาจริงแล้วเนี่ย อย่างแบบตลาดหนังสือระบายสี หรือตลาดหนังสือประเภท low content no content เนี่ย ตอนนี้คือก็ทำเหมือนๆกันหมด ก็คือพอเราเห็นว่า เอ้ย อันนี้ขายดีว่ะ คนก็แห่ไปทำ เอ้ย อันนี้ขายได้ก็แห่กันไปทำ แต่แค่นั้นมันยังไม่พอครับ ก็คือแห่ไปทำยังไม่พอ ก็คือลอกหน้าปกกันด้วยนะครับ ลอกหน้าปกกันด้วย พอหน้าปกมันเหมือนๆกันอีกเนี่ย เวลาคนซื้อเขาเห็นเนี่ย เขาก็เบื่อครับ เห็นปกแบบเดิมๆบ่อยๆก็เบื่อ ตอนนี้มันมี เอ ไอ ช่วยทำงานแล้วนะครับ ลองใช้กันให้คล่อง และใช้มันช่วยทำหนังสือเราให้แตกต่างจากคนอื่นดูครับ เนี่ยที่ผมบอกว่ามันเหมือนกันเห็นไหมว่า อันนี้เราคือ Landscape Coloring Book นะครับ เห็นไหมว่าปกมันแบบ เนี่ย อย่างเล่มเนี้ย เล่มเนี้ย อืม ก็โทนเดียวกันคือ center ตรงกลางเนาะ แล้วมีสองข้าง center ตรงกลางมีสองข้าง อันนี้ยิ่ง ยิ่ง ยิ่งเหมือนกันเลย ภูเขา เนี่ย ภูเขา นะครับ เอาเลื่อนลงมา เนี่ย center ตรงกลางอีกแล้ว อ่ะ นี่ภูเขา นะครับ แล้วก็น่าจะเป็นรูป เอ ไอ Gen นะครับ ก็คือแบบมันก็ gen ออกมาได้คล้ายๆกันอะไรเงี้ย คือไม่มีการใส่สไตล์อะไรให้มันเลยนะครับ ข้อที่สาม ข้อถัดมาก็คือทำออกมาให้มันมีคุณภาพดีครับ คำว่ามีคุณภาพดีเนี่ยคือทุกส่วนของหนังสือเลยนะครับ ไม่ใช่แค่หน้าปกอย่างเดียวก็คือต้องทำให้ดีทั้งหน้าปกแล้วก็ เนื้อข้างในด้วย เดี๋ยวเราลองมาดูเล่มนี้กันครับ ที่แรงแปดพันเนี่ย อาจจะเห็นได้ว่าปกเขาก็ทำดีครับ ลองดูรูปข้างใน ลองดูรูปข้างใน มีรูปมีเอคพัทไหมไม่มี ถ้าไม่มีเราลอง resample ดูครับ โอเค ปึ๊บ อืม นี่ครับ รูปก็จะประมาณนี้ จะเห็นได้ว่า เออ รูปชัด อืม ระบายสีง่าย ทำค่อนข้างดีนะครับ ทีนี้พอเราเห็นตัวอย่างที่มันดีแล้วเนี่ย เรามาดูตัวอย่างที่มันไม่ดีกันไหม อย่างไม่ดีเนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เมื่อกี้ผมเห็นเล่มนี้เนาะ ที่มันแรงหลักล้านใช่ไหม อ่า หลักหมื่น มันจะมีแถวนี้แหละ ปึ๊บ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  นี่ครับ อ่ะ ลองดูเล่มนี้แล้วกัน ดูข้างในกันนะครับ จริงๆเล่มนี้ก็คือเป็นหนังสือ เอ ไอ Gen เนาะ โอเค รอโหลดแป๊บหนึ่ง โอเค เห็นไหมครับ เห็นไหมครับว่าเป็น เอ ไอ Gen มันจะมีแบบแทนที่เขาจะลบไอ้พวกแบบแรงเงาดำๆ หรือทำให้มันชัดกว่าเนี่ย เออ เนี่ย มันคือแบบอย่างเนี้ย มันก็ไม่สมเหตุสมผล รถลงไปจอดตรงแบบขั้นบันไดที่มันเป็นหินได้ยังไงครับ ใช่ไหม มันดูไม่สมเหตุสมผล แต่ขนาดไม่สมเหตุสมผลเนี่ยเขาก็ยังก็ยังขายออกครับ อาจจะขายไม่ดีแต่ขายออก อืม เนี่ยที่ผมบอกว่าต้องทำให้ดีเพราะว่าสมมุติถ้าเราทำไม่ดีหรือมันดูไม่สมจริงอะไรเงี้ย เราก็จะโดนรีวิวที่มันแย่ได้ครับ อาจจะโดนหนึ่งดาวหรือแบบ โดนลูกค้าคืนหนังสือได้อะไรเงี้ย อย่างเงี้ยที่โดนหนึ่งดาวก็คือ the page are already eighty percent to ninety-five print in black and the page are thin อ่า ก็คือแบบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของหนังสือเล่มนี้เลย มันมีเงาดำอะครับ มันเลยระบายสียาก แล้วก็กระดาษ ส่วนเรื่องกระดาษที่มันบางเนี่ย มันเป็นที่ทาง Amazon เราแก้ไขอะไรไม่ได้อยู่แล้ว เนี่ยครับ ก็คือแบบไม่ไม่ไม่แต่งรูปก่อน ถึงใช้ เอ ไอ Gen ก็ควรจะแต่งรูปก่อนนะครับ แล้วก็ข้อถัดไปเลยก็คือเราควรรักษาลายเส้นให้เป็นรูปแบบเดียวกัน อย่างอย่าง เอ ไอ Gen อะมันง่ายอยู่แล้วครับ ทำให้มันเป็นธีมเดียวกันน่ะ เส้นหนาควรจะเป็นเส้นหนาทั้งเล่มอะไรอย่างเงี้ย อย่างเนี้ยอยู่ดีๆอย่างดูอย่างรูปนี้เป็นตัวอย่างครับ เห็นไหมว่า ทำไมอยู่นี้รูปนี้โผล่มา อ้าว ฟ้ายังมีแรงเงาสีดำเลย ทำไมไม่ลบออก หรือแบบบางคนก็ใช้ เอ ไอ ผสมเนาะ ไม่ได้ใช้ เอ ไอ Gen ทั้งหมดผสม แต่ว่าการผสมอ่ะ มันก็มีข้อเสียครับ ก็คือทำให้หนังสือเราอ่ะ มันดูไม่เป็นแบบคนวาดคนเดียวกันอ่ะ เหมือนเราไปซื้อจากต่างที่มารวมๆกันอะไรอย่างเงี้ย เออ จริงๆแล้วเราควรทำข้างในเนี่ยนะครับ ให้มันเป็นแบบ ลายเส้นแบบเดียวกันเนี่ย มาดูเล่มคนที่ใช้มือวาดกันนะครับ อย่างเงี้ย คือแบบเราก็รู้ว่าพอเห็นรูปนี้กับรูปเนี้ย เราก็รู้พอดูออกว่าเออ เขาวาดคนเดียวกันนะ หรือแบบรูปนี้กับรูปเนี้ย ก็เห็นว่าเออเขาวาดคนเดียวกันนะ อะไรอย่างเงี้ยครับ พอลูกค้าซื้อไปแล้วเขาเปิดดูอ่ะ เออ เขาก็จะรู้สึกว่ามันดูดีอ่ะ มันดูมีคุณภาพนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายเนี่ย ให้สนุกกับงานที่ทำ แต่คือบางทีอ่ะ เรา เราก็ต้องคิดว่าเราเออทำเพราะว่าเราจะมาหาเงินออนไลน์เนาะ เราไม่ได้ทำเป็นงานอดิเรกสำหรับบางคนนะครับ ทีนี้เนี่ย พอเราตั้งใจว่าเราจะมาหาเงินเนี่ย พอเราได้มาทำอย่างเงี้ย มันอาจจะรู้สึกไม่สนุกหรืออะไรเงี้ย คืออย่างแรกอะอยากให้แบบ ถ้าคุณไม่ได้สนุกกับการสมุดระบายสี หรือว่าไม่เชื่อว่าเนี่ยทำสมุดระบายสีแล้วสามารถสร้างรายได้หลักพันหลักหมื่นหลักแสนต่อเดือนให้เราได้เนี่ย ผมแนะนำเลยว่าลองหาทำหนังสือแบบอื่นครับ เพราะว่าถ้าคุณไม่สนุกหรือคุณไม่เชื่อเนี่ย พอคุณทำได้ไปสักพักหนึ่งอ่ะ คุณก็จะเบื่อ คุณก็จะเบื่อแล้วคุณก็จะเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นอยู่ดี ซึ่งการทำแบบเนี้ยมันทำให้เราอ่ะทำงานไม่ต่อเนื่องครับ คือบางทีอ่ะถ้าเราทำไปเรื่อยๆเราสนุกหรือเราเชื่อว่ามันสร้างรายได้ให้เราได้เนี่ย แล้วมันต่อเนื่องเนี่ย งานบางอย่างก็ใช้ระยะเวลาครับ คือโอเคในหัวคลิปอาจจะจั่วมาว่าสมุดระบายสีหนึ่งเล่มทำเงินหลักแสนใช่ไหม แต่ผมก็ไม่ได้ระบุว่าไอ้หนึ่งแสนเนี่ยกว่าจะได้เนี่ยมันนานแค่ไหนถูกไหมครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยคือเราอยากสร้างรายได้ได้อย่างต่อเนื่อง เราควรอย่างน้อยคุณจะมีความเชื่อว่ามันอ่ะเออมันทำได้จริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ ห้า เคล็ดลับ ผมมองว่าพอนำไปใช้ประโยชน์กันได้นะครับ แล้วก็ถ้าลองเอาไปปรับกับการทำงานของตัวเองก็หวังว่าจะประสบการสำเร็จกับการทำสมุดระบายสีกันทุกคน แล้วก็ถ้ามีคำถามหรือสงสัยอะไรเกี่ยวกับการทำ Amazon KDP เนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ผมก็จะรีบตอบกลับให้ไวที่สุด ช่วยกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะครับ